ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง เอ็ม ยู ไนน์ กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด เอ็ม ยู ไนน์ แล้วด้วย เอ็ม ยู ไนน์ แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับแอดมิน เอ็ม นะครับ เอ็ม ยู ไนน์ Channel นะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วอะไรเนาะวัดพัสดุนะครับ พัสดุเซอร์ไพรส์นะครับ พัสดุเซอร์ไพรส์จะแจกในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันที่รถแห่มานะครับ จากคุณพ่อหมอณัฐนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับส่งของขวัญมาเซอร์ไพรส์นะครับ ที่จะแจกในงานวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ วันที่รถแห่มาแก้บนนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอะไรหกลังนะครับหกลัง ของขวัญหกลังนะครับ คืออะไรครับมาลุ้นกันนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ ท่านคุณพ่อหมอณัฐนะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
อะไรนะ สวัสดีค่ะฝากช่อง
เอ็ม ยู ไนน์ Channel
เอ็ม ยู ไนน์ Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ